ก็ต้องกี่ชั่วโมงอ่ะ แล้วถ้าแสดงจริงมันจะขนาดไหนล่ะ
แล้วมันเล่นเกินเวลา
อันนี้รันยาวเลยปะทำสององค์เลยเหรอ
เขาเซตไว้ประมาณสัก องค์แรกสักชั่วโมงสิบห้าอย่างเงี้ยเล่นไปชั่วโมงสามห้า
ต้อง
ซ้ำมัน
ก็เลยต้องซ้อมซ้ำๆเพื่อให้
เวลาพอมันนานเกินแล้วเดี๋ยวกลัวเบื่อไง มันต้องแบบเร็วหน่อยอะ
กระชับ
ออกกำลังกายไง จะได้ไม่เหนื่อย
เล่นเกม กินปลาจิ้งจังไม่เสร็จเลย
สปาเกตตี้เลย
สปาเกตตี้ปลาจิ้งจัง
สปาเกตตี้ไง
อะไรรู้ไหมเมื่อกี้
วัน
แมลงวัน
แมลงวัน
โอ้
ของใคร
อยู่ในอยู่ในมันน่ะทิ้งแทบไม่ทันเลย
เอา
อ๋ออาจจะตอนที่เขานี่
เราก็อร่อยกันค่ะ
เอาแล้วก็เอาช้อนไปเขี่ยเขี่ยอะไรว่าดำๆนึกว่ามันไหมไม่ใช่โอ๊ย
มันไม่
ไม่ใช่คือมันเป็นเศษดำๆอยู่ในน้ำ
พึ่งหรือเปล่า
ไม่ใช่แมลงวันทั้งตัวเลย
ของเราแย่งกันไป
ทิปไม่มีไฟ
ถ้ามันย้ายตัวไปโน่นนะมันก็มี
หน้ามันด้วยทิป
เพลงบอดี้สแลมมาใหม่แล้วอ่ะ
ไฟ
สองทุ่ม
นี่รังนก
เปิดแล้วแหละเปิดแล้ว
ดื้อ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 วิตามินซี
เรือเล็ก เรือเล็กควรออกจากฝั่ง
อารมณ์ดีขึ้น
ข้าวไข่เจียวไหมไม่ใช่แล้ว
กินไปแล้วน่ะ
มันไม่เป็นลม
เอาข้าวไข่ดาวไปเปล่า ข้าวมากับเราคนนั้น
ฮะ
ข้าวมาจากกับเราอ่ะ
พรุ่งนี้ถ่ายละคร
ที่ไหนที่ไหน
เจ็ดโมง
บ้านชมปาง
บ้านชมปราง
ตามสบาย
มาถึงฟังตามสบายลูก
ไกลเกิน
ไกลเกินความ
แล้ววันพุธล่ะคะ
มันไกลเกินเอื้อมนะ
สามารถพี่ละ
วันพุธล่ะคะเนทบอกว่าเนทไม่ได้ถ่าย
เหรอ
วันพุธอ่ะ
คณะที่นี่
เนทบอกว่าเนทไม่
สวนรถไฟอ่ะไว้ถ่ายเปล่า
ยังบ่รู้เลย
ไม่รู้เลยเขาเน็ตรู้แล้ว
ทำไมนู้นเน็ตดูแล้วไง
เน็ต
ไม่ยกเลิกของไว้ ได้ไปซ้อมสามคู่
ไม่ไม่ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ายกเลิกเหมือนกันหรือว่าเพราะอะไร
แล้วเช็คไม่ได้เหรอ
ทีนี้มันรู้แล้วไงตัวเองไม่รู้
มันแค่วะพรุ่งนี้กับมะรืนเองมันเช็คได้มั้ง
ไปถามนี่
มืด
แล้วจะบอกยังไง
หา
แล้วจะบอกคนอื่นยังไง
อ้าวสวัสดีครับ
ไม่มืดมืด
ฮะ
อะไรอะไรอะไร
มืด
แล้วชี้ไปทางพี่เก๋
ป้าพี่โชคทำรูปแล้วพี่โชคส่งรูปให้
ไปโทษโทษโทษ
ตั้งแต่สามวันที่แล้ว
ส่งมากี่ลูก